โอ้ยจะบีบพับป้ามึงหรือไงหลบเด้รีบเว้ย โอ้โหสงสัยวันนี้ได้ตบเด็กกลางถนนในหน้าจิ้งเหลนเดี๋ยวมึงคอยดู
เดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อน
ไอ้เชี่ยตัวอะไรวะ
น้องชื่อยายาเป็นแม่ย่านางประจำรถนิสสันนาวาร่าสิบประตูหมายเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เอส ดี หนึ่งหกห้าศูนย์เจ็ด พี ทะเบียนพศศูนย์หนึ่งเก้าชลบุรี
แม่ย่านางอะไรวะมีหนวด โอ้โหนี่มึงไม่เลิกใช่ไหมเนี่ยเจอกูแน่
ขับรถอารมณ์ร้อนทำให้เกิดการสูญเสียมามากพอแล้วก่อนที่เรื่องบนถนนจะกลายเป็นเรื่องเศร้าในเช้าวันถัดไปเราควรหาวิธีระงับอารมณ์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ย่านางอ่านพันทิปด้วย
ความเห็นที่หนึ่งจอดรถไว้ข้างทางหลับตาและสูดหายใจเข้าลึกๆหลับตา หายใจเข้าหายใจออกดีหายใจเข้าอ่ารู้สึกผ่อนคลายไหมอ่ะ
โอ้ยไม่เข้าไม่ออกมันแล้วเว้ย
ความเห็นที่สองมาค่ะ ด่าดังๆคนเดียวอยู่ในรถจะช่วยระบายได้ครับ เอาเลยค่ะ
ไอ้หน้าจิ้งเลน
เออ
ไอ้ข้าวหน้าเป็ดเลือดไอ้สเลดพังพร
เยี่ยม
ไอ้หนอนไทยหน้า
เอ้ย
ไอ้น้อยหนามีหนวด
เออ
ไอ้ตักใส่สบาย ไอ้ลากใส่ขึ้นปากไอ้เฮตับเตา
เดี๋ยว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 ค่ะลองวิธีอื่นดีกว่าค่ะ หันไปกอดคนข้างๆสิครับ ผมทำบ่อย
คิดซะว่าเขามีปืน มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวหรือไง กูก็มีไว้แต่ยิงให้มันไส้แตกเลย เฮ้ย
เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง นี่มันเรื่องของคนแม่ยานางไม่เกี่ยว เออ
มึงบ้าปะเนี่ย เจอกันไม่ถึงห้านาทีจะฆ่าจะแกล้งกันเลยเหรอ เรื่องบนถนนนะมันเรื่องเล็กน้อยปะวะ ยอมได้ก็ยอมแยกย้ายกลับบ้านดิ ลองนึกถึงหน้าลูกบ้างดิ
ลูกยังไม่มีครับ
เถียงเหรอ เถียงอ่ะเดี๋ยว ลูกไม่มี ก็นึกถึงหน้าแม่มึงดิ นึกถึงหน้าพ่อ นึกถึงหน้ารถคันอื่นเขาบ้าง พวงมาลัยเนี่ย ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ตราบใดที่คนที่อยู่หลังพวงมาลัยเนี่ย ยังใจร้อนอยู่ ขับรถอ่ะ อย่าไปเครียด
P P A P.
พอไม่เครียด เราก็จะใจเย็น
Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen.
พอใจเย็นแล้วก็จะใจกว้าง
เสียงดีนะเนี่ยติดที่ไหนอ่ะ
Power Sound
ที่ไหนนะ
Power Sound บางแสน add ไลน์ไปเด้